สวัสดีครับเอ็มครับ
สวัสดีครับ เอื้อครับ
พบกับเราอีกแล้วในรายการ The Surgery Idol อยากให้หน้าของใคร
สวยกว่าหน้าของคุณ
รายการที่จะพาทุกคนไปพบกับการศัลยกรรมแวดวงศัลยกรรมต่างๆ และนวัตกรรมใหม่ๆ จากที่นี่ที่เดียว Amed Clinic ค่ะ
รวมถึงการพูดคุยสำหรับเหล่าคนดังว่าเขาเป๊ะเขาปังขนาดไหนว่าเขามาไกลขนาดไหน
อันนี้เป๊ะไหม
เป๊ะเหรอ
อ่า
อ่ะเป๊ะก็เป๊ะ
แต่ที่ดังกว่านั้นคือกว่าจะเป๊ะกว่าปะเรื่องหน้าเนี่ยใครๆก็สวยสวยได้ง่ายตายแต่ที่เก๋กว่านั้นคือ
อะไร
แชม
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 ชิม
อ๋อชิม
ลูกสาวแม่
อ๋อ
เป๊ะมากคือการเป็นการตกแต่งศัลยกรรมซึ่งสมัยนี้เขามีแบบนวัตกรรมใหม่ๆไม่ต้องใช้คอนซีลงคอนซีลเลอร์โปะกันให้หนาทึบแล้ว
อ๋อ ให้มัน
เก๋กว่านั้นคือ เพจของนาง Amed Clinic เช้ามาคนระดมแชร์ไลค์นู่นนี่นั่นเยอะมากเช้ามาแบบเชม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 แบบเหมือนมีคนด่าตลอดเวลาใส่หน้าอย่างเงี้ย
เออ อันนี้จริง แล้วมีคนไลค์คนแชร์เต็มไปหมดคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เป็นไง
โอ้โหเหมือนแบบเขินจริงๆเขินจริงๆมีคนแท็กไปเอ็มไปทำไหมแบบเฮ้ยจะดีเหรอเหมือนแท็กเพื่อนเพื่อไปจะไปทำไปดูอย่างเงี้ยเพราะว่ามันใหม่มากของประเทศไทยใหม่จริงๆอ่ะคือสุดท้ายแล้วก็โดน
<laughs> เออ
report ค่ะ
เพราะ
เพราะว่าทุกคนแบบว่าฉันรับไม่ได้ทำไมมันโป๊จังแต่ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนแบบมีที่ทำไหมมึง แต่ก็เป็นเรื่องที่แบบแต่จะให้เราพูดเองเราก็เขินไงเพราะเราไม่มีเรามีแต่แบบของแฟชั่น
<laughs> เออ เป็นไงแฟชั่นแบบ
ก็เช้าเป็นจิมิกลางคืนเป็นจุมุ
<laughs> จูมูนี่มัน อืม
ต้องไปถามคนนี้ผู้รู้เลยค่ะ
ใคร
พี่พลอย FHM ค่ะ พบกับเราในช่วง
เป็นอะไร
เอเมด Beauty Bank ค่ะ ค่ะวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะเป็นสาวสวยมีความจึ้งความจือความพุ่งพบกับพี่พลอยค่ะ
สวัสดีค่ะพลอย FHM นะคะ
เออแล้วปีอะไรครับพี่พลอย
แหมว่าจะไม่พูดอยู่แล้ว
<laughs>
ปี สองพันสิบสองค่ะ
โอ้โหแต่ยังสวยอยู่เลย
อ๋อ อ่ะแล้วพี่พลอยมีวิธีดูแลตัวเองยังไงครับ
วิธีดูแลตัวเองเหรอคะก็ส่วนมากก็เข้า Amed Clinic เนี่ยแหละดูแลทำ
แม่
treatment ดูแลผิวพรรณอะไรอย่างนี้
อืม
มาร์กหน้าบำรุงหน้าไปเรื่อยๆ
อืม ใช่ดูผิวดูอะไรอย่างเงี้ย
แน่นะแค่แมกหน้าจริงๆนะ
<laughs>
จริงแต่ตอนนี้กำลังจะแบบว่า
<laughs>
ดูแลอย่างอื่นเพิ
อื่
ม
นี่ยังไม่ perfect อีกเหรอ
มคืออะไร
ยังยังผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะห้ามหยุดดูแลตัวเอง
แน่ แล้วอยู่สวยไหมนี่
ถ้าไม่สวยก็หยุดเถอะ <laughs> คิดว่าตัวเองตรงไหนที่แบบยังไม่
<laughs>
perfect แบบจุดเดียวเหลือแค่จุดเดียวใช่ไหม หนูว่าน่า
ใช่เหลือแค่จุดเดียวที่ยังไม่ perfect ก็เป็นน้องจิมิของเรา
จุดไหน
คืออะไรที่ไม่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จักใช่ไหม
เออ
น้องชิม
อ๋อน้องชิม
น้องชิมรู้มาชม
<laughs>
<laughs> คือยังไงครับพี่ ทำไมเราต้องถึงแบบให้ความสำคัญกับแบบน้องสาวเราขนาดนั้น
คือพี่วายคิดว่าผู้หญิงอ่ะควรที่จะต้องดูแลตัวเองไม่ใช่เพียงแต่ภายนอกเราผู้ชายมองสิ่งแรกคือภายนอกใช่ไหมอ่ะอันนี้คือ
อ่า อ่า
step แรกแต่พอ step ต่อไปก็จะเป็น step ภายในอ่าเรื่องเซ็กก็จะมาถึงเป็น
อ่า
step สองใช่
สำคัญด้วยแล้วก็ต้องสำคัญ
เซ็กแม่เจ้า
สำคัญด้วย คือภายในไม่ใช่ว่าเปิดมาเฮ้ยตกใจมันคืออะไรวะอะไรอย่างงี้
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่คือมันก็ต้องเปิดมาให้ความประทับใจด้วย
และปัญหาส่วนใหญ่ของผู้หญิงเนี่ยพี่พลอยว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เลยอะที่ต้องไปทำอะเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะอะไรเพราะว่า คือพี่บอกก่อนออกตัวก่อนว่ามันไม่ใช่ปัญหาของพี่คนเดียวนะคะคือพี่เหมือนเป็นกระบอกเสียงนะวันนี้ของเป็นตัวแทนสำหรับผู้หญิงเออส่วนใหญ่คือว่าปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอก็อาจจะเป็นมีรอยคล้ำเอ้ยมีสีคล้ำเพราะว่าผู้หญิงคนเราใส่กางเกงใช่ไหมเวลาที่เราใส่กางเกงในหรือว่าใส่กางเกงที่รัดมากๆอ่ะมันเลยทำให้เกิดสีเกิดการเปลี่ยนแปลงของสีได้
อ๋อ โอเค ส่วนใหญ่ อ๋อ อ๋อ อ่า อ๋อ นอกจากคำแล้วอะมันมันมันมีวิธีช่วยอะไรอย่างอื่นได้ปะพอนอกจากการคำ
ก็ นอกจากสีคล้ำมันก็จะมีเรื่องของ รูปแบบของ
มีรูปแบบด้วยเหรอ
บริเวณนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนเขามีปัญหาไม่เหมือนกันบางคนอาจจะรูปแบบเป็นผีเสื้อ
อ่า แบบว่าให้ดูเด็กลง
ผีเสื้อราตรีเลยเหรอ
อาจจะ อาจจะเป็นผีเสื้อแต่นี้บอกว่าไม่ใช่ของพี่พลอยนะ
อ๋อ
เออโอเค
ของทุกคน
ผู้หญิงบางคนเป็นบางคน
บางคนอาจจะเคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์มา
มีลูกอะไรอย่างนี้
ออกศึกมาเยอะ
เราใช้คำว่ามีความพลือ
เออใช่ใช่
<laughs>
ผ่านศึกมาเยอะหรืออาจจะเป็นที่กรรมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
อาจจะแบบว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงจากตอนแรกที่มันเป็นอย่างอย่างนี้อยู่
อ่ะอย่างนี้ทำมือ
มันก็
เป็นบัวตูมเป็นบัวตูม
อ่าตอนนี้มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
<laughs> อันนี้มันคงไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเนาะ
ตรงเนี้ย ใช่ค่ะตรงเนี้ยมันสามารถที่จะทำแก้ไขให้มันกลับมาเป็นแบบนี้เหมือนเดิมได้
ทรงน่ารักเหมือนเดิม
ให้ดูเป็นเด็กให้
คือ
ใช
ดูกระชับ
ที่เขายอดฮิตเลยก็คือแบบทรงเด็กให้มันดูแบบน่ารักน่ารัก
่ ใช่ใช่ แล้วนอกจากนี้มันไม่ใช่แค่นี้นะมันยังมีช่วยในเรื่องของสีผิวให้กลับมาขาวอมชมพูเหมือนเด็กๆอ่ะ
แล้วขอถามอีกอย่างหนึ่งเลยนะอยากรู้มากอันเนี้ยอย่าว่าอะไรเลย
ทำดีๆนะ
เออไอที่
กูตื่นเต้นไปหมดกูได้ยินแล้วกูตื่นเต้นไปหมดเลยตั้งแต่แรกกลัวไปหมดเลยอ่ะ
กลัว กลัวขอถามอย่างหนึ่งไอที่วิธีการขมิบเนี่ยมันช่วยได้จริงไหม
จริงค่ะ
อืม
วิธีการขมิบช่วยช่วยช่วยได้จริง
เอ้า เป็นอะไร
ลองดู
เชื่อว่าหลายๆคนพอพูดอย่างนี้ก็จะขมิบกันทันที
เออ
ยอมรับเลยเคยขมิบไหมคะ
ยอมรับค่ะเคย
ช่วยได้จริงไหมครับ
จริง
อ๋อ
แต่มันสั้นๆใช่ไหมระยะเวลาสั้นๆเอ้า
เออมันก็เป็นช่วงช่วงระยะเวลาสั้นๆถามว่าจริงจริงไหมคือจริงเพราะว่าอันนี้คุณหมอแนะนำมาเลยนะว่าผู้หญิงเนี่ยขมิบช่วยได้ตอนนี้มันมันเปิดกว้างแล้วอะเรื่องพวกนี้คือคือมันไม่สมควรที่จะอาย
สุดฤทธิ์
เออ
แล้วอืม
และหนูได้ข่าวมาว่า มาดาม
มาดาม
มาดามฝากพี่พลอยมาบอกอะไรกับ
จากเบื้องบน
ค่ะ
ทุกคนคะ
ก็คือว่าตอนนี้นะคะมาดามมีโปรโมชั่นมาให้สำหรับแฟนๆรายการเลยก็คือจากตอนแรกนะคะราคา ห้าหมื่นห้าพันบาทใช่ตอนนี้ลดเหลือ
ห้าหมื่นห้าพันอะเหลือเท่าไหร่
สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น
นี่
แต่ต้องเป็นแฟนๆของรายการ The Surgery เท่านั้นถึงจะได้ราคานี้ไปเลยรีบดูรีบตัดรีบเลเซอร์
รายการนี้เท่านั้นใช่ ค่ะ
ตอนนี้ใช้งานให้พังไปเลยนะคะตอนนี้ใช้งานลุยไปเลยแล้วทุกคนมาครั้งเดียว
แล้วมาที่คลินิกนี้เลย
มาคลินิกนี้เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้รายการก็หมดเวลาลงแล้วต้องขอบคุณพี่พลอยและน้องสาวพี่พลอยด้วยนะคะ
น้องสาวอะไร พี่พลอยมาคนเดียว
มีน้องสาวด้วยมีไหมคะพี่พลอย
มีค่ะ
ช่วงพาน้องออกงาน
อะไร <laughs>
แล้วหมดเวลาลงแล้วนะคะขอบคุณพี่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
พลอยด้วย
ค่
ครับ ขอบคุณพี่พลอยค
ค่ะ
ะ
รับ
และช่วงหน้ามีอะไรอย่าลืมติดตามกันค่ะ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงฟุตบอลยูโรทาง Amed Clinic อ่ะก็มีกิจกรรมดีๆเหมือนกันเพื่อตอบแทนสังคม
อ่า
รู้ไหมกิจกรรมอะไร
รู้
กิจกรรมอะไร
ลุ้นแชมป์ลุ้นสวยช่วยน้องสานฝัน
เลิศชื่อน่ารัก
อืมเป็นไง
ก็คือหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งบาทเราก็จะเอาเงินพวกนี้ไปช่วยน้องตามโรงเรียนยากไร้ตามชนบทนู่นน่ะเชื่อป่ะเขาไม่มีฟุตบอลฟุตบอลเล่นไงจริงนะ
ชนบท ก็คือเหมือนเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อ
ช่วยน้อง
อะไรวะ
ซื้ออุปกรณ์กีฬา
เออให้น้องได้เล่น
ช่วยน้องคือแถวนั้นไม่มีจริงอุปกรณ์กีฬาน่าสงสารนาง
บางทีเตะลูกมะพร้าวนะนี่ เตะลูกมะพร้าวเอา
ใช่แล้วถ้าอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับกูรูเรื่องฟุตบอลเนี่ยไปคบกับ พี่คนนี้เลยค่ะเอกหิมสกุล
สำหรับทีมในกลุ่ม A นะครับก็ประกอบไปด้วยฝรั่งเศสเจ้าภาพนะครับมีโรมาเนียมีอัลเบเนียแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ด้วยฝรั่งเศสเนี่ยเป็นแชมป์มาแล้วสองสมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็ในยูโร สองพัน นะครับฝรั่งเศสเป็นทีมเต็งที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบที่สองในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ยังเป็นทีมเต็งแชมป์ในยูโร สองพันสิบหก ในครั้งนี้ด้วยนะครับจุดเด่นของฝรั่งเศสในชุดนี้ครับก็มีนักเตะฝีเท้าดีหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพอป็อกบาโกโลกองเต้เองนะครับหรือว่าจะเป็นอองตวนกริสมันอองโตนี่มักซิยาพวกนี้โชว์ฟอร์มได้ดีในเกมลีกของตัวเองทั้งหมดเลยน่าจะเป็นกำลังสำคัญให้กับฝรั่งเศสได้แน่นอนนะครับอีกทีมหนึ่งในกลุ่มนี้ครับโรมาเนียครับทีมผีดิบโรมาเนียนะครับผ่านเข้ารอบมาด้วยการเป็นรองแชมป์ในกลุ่ม F นะครับแต่ว่าปัญหาใหญ่ของโรมาเนียก็คือเรื่องของการยิงประตูครับนะนักเตะในแนวรุกของพวกเขายังไม่โดดเด่นเท่าที่ควรอัลบาเนียครับอีกหนึ่งทีมในกลุ่มนี้ครับเป็นรองแชมป์ในกลุ่ม I ผ่านเข้ามาเล่นในรอบสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขาเลยนะครับชื่อชั้นนักเตะของพวกเขาถ้าเทียบกันแล้วนะครับกับทีมอื่นๆในรอบสุดท้ายจะถือว่ายังเป็นรองอยู่พอสมควรทีมสุดท้ายครับก็คือสวิตเซอร์แลนด์ครับผ่านเข้ามาเล่นในการเป็นรองแชมป์กลุ่ม F ครับเข้ามาเล่นในครั้งนี้เป็นสมัยที่สี่แล้วนะครับสามครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ตกรอบแรกทั้งหมดเลยนะครับสรุปครับในกลุ่มนี้ครับฝรั่งเศสน่าจะจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ ตามมาด้วยสวิตเซอร์แลนด์ครับ แล้วก็โรมาเนีย แล้วก็บ๊วยของกลุ่มน่าจะเป็นอัลเบเนียครับ
เป็นยังไงคะ รู้ลู่ทางกันแล้วใช่ไหมว่าใครจะได้เป็นแชมป์ฟุตบอลยูโรในครั้งนี้
รู้แล้ว อืม รู้ต้องหนึ่ง
เพราะฉะนั้นสาวกเอเมดทุกคนก็ลุ้นส่งผลกันมาเลยค่ะ ว่าใครจะได้เป็นแชมป์ในครั้งนี้ ลุ้นรับรางวัลไปเลยค่ะ
สองบาท
ตลก
เอา
สองแสนจากเอเมดเขาไม่แจกเราสองบาทอะ
สองแสนไปเลย
แล้วก็ได้เงินเนี้ยไปทำหน้าทำตาให้สวยแบบเปลี่ยนหน้าไปเลยนะคะ เป็นรางวัลแบบสุดเก๋ และสำหรับวันนี้เราก็ต้องลากันจริงๆแล้วค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะกับรายการ The Surgery Idol พบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาสามทุ่มสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้แยก